โอ้พระเจ้า ในที่สุด Break In สอง Story ก็ถูกปล่อยออกมาแล้ว หลายคนอาจจะจำกันได้นะครับ Break In เป็นเกมแนว Camping Story เว้ยที่เรียกได้ว่าดังมากๆ เอาจริงๆ ภาคแรกที่เขาปล่อยมาเนี่ย ก็ยังดังจนถึงทุกวันนี้ ปล่อยมา สาม ปีนะครับ จะ สี่ ปีละ ภาค สอง เพิ่งจะออก ถ้าเกิดคุณไม่รู้เนื้อเรื่องภาคแรกนะครับ ลองย้อนกลับไปดูภาคแรกก่อน แต่ถ้าให้พูดจากใจ ผมเองก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้เหมือนกัน เออ don't care นะครับ เดี๋ยวเล่นๆไปเดี๋ยวก็นึกเนื้อเรื่องออกเอง เกมนี้ผมสิ่งที่มีเสน่ห์เลยคือเรานั้นสามารถเลือก role ได้เว้ย จะเป็นเด็กหน่อย หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่คอยปกป้องผู้อื่น แน่นอนผมนั้นเป็นผู้ใหญ่ที่คอยปกป้องคนอื่น โอ้พระเจ้า The Hacker แม่เจ้าซื้อละเลยยี่สิบบาท <laughs> การ camping ครั้งนี้นี่มันหายนะชัดๆ Backstory นะครับ คือเรานั้นกำลังจะไป camping เว้ย และเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้พวกเราหลงด้วย รถแม่งก็เจ๊ง โห รถมันชนตรงนี้เลยวะเนี่ย ทำไมภาพสวยจังเลย มีเพลงติดลิขสิทธิ์ปิดเกมนี้ดีว่ะ มีปุ่มปิดเสียงพระเจ้า พวกเราต้องหาที่พักแล้ว แถวนี้อาจจะมีก็ได้ จริงเหรอ จริงเหรอ ผมเป็นแฮกเกอร์นะครับ เอ่อคลาสของผมแม่งมันมี โทรศัพท์มาให้ผมด้วย แอดมิน speed โอ้โว้โอ้พระเจ้า นี่อะไรเนี่ย ลูกเห็บนะครับ เร็ว วิ่งเข้าไปในบ้านเร็ว ลูกเห็บ โอ้โหโอ้ยโอ้ยพระเจ้า โอ้ ลูกเห็บตกใส่หัว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่บ้านใครเนี่ย เฮ้ย มึงมาหลบบ้านใคร เฮ้ย ผมลืมไปเลย เกมเกมนี้เราสามารถเปิดลิ้นชักได้ หาของ อืม เสร็จกูสิบบาทเอาพระเจ้า สิบบาท แอปเปิ้ลกินเลย เลือดนี่ยังไม่เต็มเลยนะเนี่ย ต่อให้กินจนหมดเนี่ย วัด ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย มันเป็นฐานลับสุด evil คุณผู้ชม อะไรเนี่ย มีเชฟ มีหมา คนนั่งเล่นไพ่ What do you mean? Break into เฮ้ย ไฟจิม งั้นเราไปยิมก่อนนะครับ ผมได้ยินมาว่าเกมเกมนี้มันเป็นเกมที่มีส่วนผสมของ simulator ด้วยคุณผู้ชม คือเรานะครับจะต้องฝึกตัวเองด้วย แล้วก็ไปต่อกรกับเหล่าร้าย และเรานั้นจะได้เงินมาเว้ย hack gym power เออเป็นไงล่ะกู hack gym power กูเก่ง hack เงินออกมาด้วย <laughs> เฮ้ย ผมมีคำสั่ง heal all ด้วยเว้ย เฮ้ย พี่เจ๋งว่ะกูเป็นแอดมินนะเว้ย ดูกล้ามพี่ก่อนเจ้าเด็กน้อย อะไรเนี่ย ให้เราไปตรงที่กลางห้องนะครับ เพื่อไปรับ quest ไปรับทำไมเนี่ย Uncle Pete ให้เราต่อกรกับคนร้ายสามคน ไหน ปล่อยคนร้ายมาเลย ให้กูสามคน อืม ฟาดแม่งเลยมึงมา มึงมา มึงมา กูเก่งชิบหายแล้ว โอ้ย เออ ตาย อ้าว อ้าวพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว quest เสร็จแล้วอุ้ย เจ็บปวด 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 ไม่ไหวแล้วว่าลุงพีท เอาเงินมา ไอ้ตาแก ฝึกวิ่งเร็วก่อน ผมจำเป็นที่ต้องวิ่งเร็วคุณผู้ชม ที วี broadcast แล้วคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันเลย Evil News ข่าวสุดชั่วร้าย Scary Larry เนี่ย ครับหายตัวไป
Scary Larry's body has gone missing after his defeat.
เว้ย
Now a few weeks later there has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders.
หมายถึงศพเขาอะ หายตัวไปนะครับ แล้วก็มี กลุ่ม noob ครับ ผมบุกเข้ามาใน ฐานของพวก เรา
They look weak and should be easy to beat.
ก็คือที่ที่เรา อยู่นั่นเอง
We are preparing three waves of backup to defeat them once and for all.
โอ้โห เจ้าพวกนี้นะครับ เตรียม ตัวสาม
The first wave of backup is leaving now.
wave ไว้ให้กับพวก เราเป็นกองกำลังเสริมที่จะบุกมาที่นี่
Our new leader is Scary Mary.
และนี่ก็ คือผู้นำคนใหม่
She's meaner, more evil, and will put a stop to the intruders.
Scary Mary อ้าว จบแล้วเหรอ โอ้ มีเวลาเตรียมตัวกี่ wave เนี่ย wave แรกกำลังจะมาแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะให้กูไปออกกำลังกายก่อนนะแย่แล้วแบบนี้คุณผู้ชม แป๊บหนึ่งผมมีคำสั่งแอดมินฮิวทุกคน ตอนนี้ ฮิวเลย สุดยอด อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว แล้วตรงนี้มันปิดแล้วผมจะออกไปยังไงเนี่ย เอ้า เรา lost energy นะครับ เพราะว่าเราโดนล็อกไว้ข้างใน โอเค ไม่เป็นไรเพื่อน งั้นเราออกกำลังกายอยู่ตรงข้างในนี้เอง สู้ๆนะทุกคน สู้ๆนะ เดี๋ยวจะออกกำลังกายรอ <laughs> เดี๋ยวดิ กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย Bad Guy drop เงินคูณสองโอเค อย่างนั้นเราต้องไปตี Bad Guy แล้ว เป็นอีเวนต์ อืม กูนั้นแข็งแรงกว่าเดิม เป็นไงหลัง เอาเงินมา เอาเงินมา ข้างล่างมันมี shop ด้วยนะครับมันบอกเราอยู่เว้ย อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อข้าวกินด้วยนะครับเราเก็บเงินเอาไว้ไปซื้อข้าวกินหนักๆโอ้ไม่นะ ตะกี้กูไม่ได้รับ quest หรอโอ้ยโอ้ย low เอช พี หน้าขาวไปแล้วตะกี้กูไม่ได้รับ quest กับลุงพีทอย่างนั้นเหรอ แบบหนึ่งงั้นสั่งข้าวกินก่อน มันจำกัดสต็อกด้วยเหรอวะ แล้วกูแม่งกินไปรัวๆเลย <laughs> เฮ้ย สุ่มของใหม่เว้ย สุ่มอาวุธอืมรอช้าอยู่ใหญ่ระดับ epic เอาวะแม่งกูต้องเดินอยู่ในวงเอ้ย เอ้า ทำไมกูวิ่งต่อไม่ได้เนี่ยเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมต้องเดินอยู่ในวงเขียวๆนี่นะครับมันจะทำให้เรานั้นได้ค่าวิ่งเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเห็นปะ มาคราวนี้ขอไปเก็บเงินเพิ่มก่อนนะ เก็บเงินเพิ่มเก็บเงินเพิ่มเก็บเงินเพิ่ม อืมโอเคได้เงินมาเพิ่มแล้ว เรียบร้อย quest ของคุณลุงพีทเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนอนไปดิ เจ้าหน้าจืด ลุงให้เงินผมมากี่บาทเองวะ สามร้อยมามา wave สองมาละคุณผู้ชมคราวนี้ผมไม่พลาด <laughs> คราวนี้ผมไม่พลาดละโอเคป่ะตะกี้นี่คือโง่ไปหน่อยไงไม่รู้ไงเข้ามาเลยเจ้าพวกโจรโอ้ยเยอะมากเลยนี่กูชิบหายแล้ว มาช่วยกันตีมาช่วยกันตี โอเคหมดละโหกับข้าวไม่มีน้อยมากเลยเฮ้ยนี่ผมสามารถกินได้รัวๆเหรอเฮ้ย กินเลยได้รัวๆว่ะเฮ้ยเจ๋ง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  เอาแอปเปิลมาแม่งหมดสต็อกละ ซื้อโค้กมาด้วยเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะทำการฝึก damage แบบรัวๆเลยเว้ยแต่ปัญหานะครับก็คือผมไม่สามารถที่จะใช้ gem power up ได้แล้วคือกูใช้จนหมดแล้ว กูไม่รู้เรื่องไงกูใช้จนหมดแล้ว แล้วกว่ามันจะขึ้นเป็นเลเวลสี่คุณผู้ชมดูหลอดดิเฮ้ยมาแล้วจังหวะนี้ กดแล้ว โหขึ้นน้อยมากเลย เอา wave สามมาแล้วเว้ยอย่าเพิ่งดิ กูยังไม่เต็มเลย มีบอสด้วยเหรอวะ เอาว่ะ อืมจัดไปเจ้าพวกกระจอก เฮ้ย easy ยังเลย นี่อะไรเนี่ย Uncle Pete เดี๋ยว วิ่งไปต่อย ทั้งหมาแล้วก็ Uncle Pete stun นะครับ โคตรหนูป่ะ อืมตบตูดเลย เฮ้ยโหดนะเนี่ย ตบทีหนึ่งกูล้มเลยหนีก่อนเพื่อนมันยังไงล่ะล้มเลยนะครับ พวกมึงไม่ยอมหลบกันไง หนีอืม อ้าวอุ้ยโดนอีกแล้วอุ้ยโอเค ชนะละ ผมสั่งเอาเงินมาให้ตัวเองได้ด้วยคุณผู้ชมครับใช้ได้เรื่อยๆเลย เหลือแค่สามครั้ง ผมสุ่มอาวุธใหม่ดีกว่า ไม่เอา ไม่ใช่ อาวุธใหม่ yes สามทับสาม complete ฐานนี่เป็นของเราแล้วฮ่าฮ่าแป๊บนึงขอออกกำลังกายก่อนขอให้มันครบสี่ไม่ให้กูออกกำลังกายก่อน ยืดพอกันทีเจ้าเด็กเวรแกทำให้ฉันรำคาญมามากพอแล้วฉันจะต้องกลับไปทดลองด้วย เอาแล้วไงหงุดหงิดละ นะครับ คุณแมรี่เรา Skibidi bomb bomb yes yes พวกแกมันฉลาดมากที่บุกเข้ามาในฐานของพวกเรา แล้วก็ยึดฐานพวกเราไปได้ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าพวกเรานั้นทำอะไรตรงด้านล่างนี้ นี่จะต้องสนุกมากแน่ๆเออกูไม่ฝึกไม่ได้เออมึงก็ฝึกนานไป นะครับเกมนี้มึง ย่นระยะเวลาให้กูนิดนึงเหอะ ทำไมลอยนี่คืออะไรเนี่ย นี่หมวกของ Scary Larry นี่นะ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย นี่ก็เป็น crowbar ของเขานะครับ ตายละ เกมนี้ค้นขยะได้ด้วย แสดงว่า Scary Larry นะครับโดนจับ ไปทดลองเว้ย ผมว่าใช่นะครับผมว่าใช่ จริงๆ เออในที่สุดพวกเราก็ได้เจอกัน แกนั้นบุกเข้ามาในฐานฉันแล้วก็ก่อเรื่องไว้เยอะมาก เอ้ยอยากจะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Scary Larry เขานั้นอ่อนแอเกินไปพวกเราก็เลยทำการดัดแปลงเขานิดนึง ตอนนี้ฉันขอดูแกก่อนเถอะมองไปที่หน้าของแกแกฝึกมาดีนะ แต่ก็ไม่ได้ดีมากพอที่จะสู้กับฉัน เอ้า แกเก็บอาหารมามาก ยังไงแกก็ต้องใช้มันอยู่ดี What you mean? แกมีอาวุธที่แข็งแกร่งแต่กูแข็งแกร่งกว่าว่ะ เอ้า นี่มึงดูถูกกูหมดเลยแกไม่มีแม้กระทั่งชุดเกราะ แล้วก็ not a bad เอ็น พี ซี team ด้วย แต่ฉันก็มีทีมที่ใหญ่มากกว่าแกอีกเฮ้ยเพื่อนกูไม่ใช่ เอ็น พี ซี นะเขาเป็นคนจริงแกบังอาจ มาล้อเลียนฉันแกไม่รอดแน่แกว่าเพื่อนฉัน แกไม่รอดโอ้พระเจ้า อะไรเนี่ยคุณผู้ชม มันมีการเล่นเพลงด้วยเหรอวะไวโอลิน โอ้ ว้าวนี่ลาวาว้าว มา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 สู้กันเถอะกูขอร้อง ทุบเลยเอาทุบไม่ได้ด้วยมันจะต้องเต้นโชว์กูก่อนเหรอ เรามาเต้นกันดีกว่าเฮ้ย เราเราจะเริ่มจากการเต้นช้าๆว้าว ว้าวโอ้ว้าวการเต้นช้าๆว้าวโอ้ my lord โอ้ แม่งเต้นอยู่คนเดียวเลยคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้ holy smoke ขอร้องมึงเปิดโอกาสให้กูตีเถอะนั่นแหละอืม เลือดลดไปหนึ่งขีดปุ๊บมันเดินชิวๆนี่มันเดินชิวๆคุณผู้ชม กระโดดหนี กูทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย มาเต้นกันอีกรอบหนึ่งคราวนี้จะเร็วมากขึ้นกว่าเดิม เออกูต้องแคร์อืมอืมอืม <laughs> กูแม่งอย่างเพลียเลยอืมไปไหนน่ะ พอได้แล้วมั้งเวียนหัว เนี่ยเห็นแล้วเวียนหัวแทน อืม อืม นั่นแหละเวียนหัวนั่นแหละโดนทุบไปนะครับ เดินนิ่งเลย เดินสง่างามเลยจังหวะนี้ พวกแกมันอ่อนแอ พวกแกเอาชีวิตไม่รอดหรอก เจ๊หยุดเล่นได้ไหมเนี่ย เจ๊มันแม่งเล่นเพลินนะเล่นเพลินเนี่ยคุณผู้ชม มึงกระโดดลงมาให้กูตีหัวสักทีหนึ่งดิ ขอร้อง อืมโดดลงมาแล้ว ทุบเลยน่าจะทุบยังไม่ได้ ได้เวลาเต้นครั้งสุดท้ายแล้ว อ่ะเนี่ยเต้นครั้งสุดท้ายอืมอืมโดนอยู่คนเดียวอืมแม่งจะตาย <laughs> โดนอยู่คนเดียวเลย เรียบร้อยนะครับคนอิตาเลียนตายโดนแบบมาม่าเมียแล้วก็ตายเลย วิเจ๊แกแบบโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ แม่งใส่กูยับยับเลยคุณผู้ชม เรียบร้อยทุบหลังมันหน่อยเออไม่ตายเหรอ เหลือครึ่งหัวใจ โอ้ พวกแกคิดว่าแค่นี้จะสู้ฉันได้อย่างนั้นเหรอ แล้วเจ๊แกก็หัวเราะนะครับ พร้อมโซโล่ให้กูฟังหนึ่งทีเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย มีแบบเป็นวงดนตรี แป๊บนึงปิดเสียงก่อนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ เฮ้ยทำไมมันเป็นมุมมองการเล่นแบบ สองดี ตัวผมอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับเพราะว่าเฮ้ยเจ๋งมันมีแบบวงร็อกมาเต้นโชว์เราด้วยนะครับไม่ใช่มาเต้นมาโซโล่ให้เราฟัง มันอยู่คนเดียวเฮ้ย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 มันทำอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร ไม้กระดกโอ้ วัด เจ้าตาแก่นั่น โหแม่งปาลงมาในวงเลยว่ะมามาไฟกันดีกว่ากูใส่ได้ของ legendary แล้ว ตีทีกระเด็นนะมึง อืมคอหักตายไปเจ้าพวกเวรกินเลก่อนกินเลกินเลกินเลโอ้โหเพิ่มเยอะมากเลย เอ้า ไอ้แกนั่นไปพร้อมกับหมาแมว เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยตะกี้แกทำอะไรเนี่ย แม่งใช้ฝ่ามือโขก อืม อืมเรียบร้อย เฮ้ยนี่หลบยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ชิบหายละงั้นไปอีกฟากหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วอืมมันไงล่ะ โอ้ย Friendly Fire เอ้า ดึงอะไรขึ้นมา ลาวามาว่ะ โอ้ยตายแล้วโอ้โห นี่ยากกว่าเดิมเจ้าหมอนี่ตาย ไม่นะ ไม่นะเพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งเราไป อ้า เอาจริงก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณมีสตินะครับผมคิดว่าคุณรอด เฮ้ยกูโอเคกูว่ายากละ เดินต้องไปจูบเต็มเหล็กเลยตะกี้ กินโคล่า อะ เฮ้ยกูรอดแล้วตะกี้แม่งโขกเต็มกระบาล นี่ไงตายเลยนะครับ อืม ตบว่าวอีกแล้ว
Don't care.
เจ๊ขอร้องหยุดเล่นเพลงนี้เถอะ เวลามึงโดนตบทีนึงมึงก็เล่นเพลงนี้กูฟังขอโทษทีนะ แต่รู้สึกเหมือนกับว่า โอ้ Scary Larry นี่ครับ มันขัดขืนเว้ย พระเจ้าเจตนารมณ์ของเขา ยังอยู่ในใจของเจ้าหมอนี่ ถึงแม้ร่างกายจะโดนดัดแปลงแต่จิตวิญญาณยังอยู่ จิตวิญญาณในการฆ่าพวกกูเนี่ยนะอ้องไปแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้โอ้โหย อะไรวะนั่นโอ้พระเจ้า อืม Skibidi bomb bomb yes yes คลั่งเลยนะครับ เพื่อนกูตายไปเลยคนหนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างนี้ดิวะเอาให้มันได้อย่างนี้ อ้า speed limit โอ้ย โอ้นี่ยากอันนี้ยาก กูมองอะไรไม่เห็นแล้วโอ้ยแม่งโดนรัวๆโดนรัวๆเลย มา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  fight กันให้มันรู้แล้วรู้รอด อืมนี่มันอะไรวะเนี่ย กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะผ่านวะ เออเอาให้มันจบจบที่กูจะตายแล้วเนี่ย เรียบร้อยตายยัง เลือดแบบเส้นยาแดงผ่าแปด นะครับอ้าช็อกเลยเออ เฮ้ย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 เดี๋ยวมันหนีได้เหรอ Scary Larry ไม่นะฉันขอให้แกตายเอ้ยนี่กลัวมังมึนอยู่เลย ดูแม่งหนีเฮ้ย หนีแบบนี้เลยเหรอแล้วกูอ่ะ ไม่นะ กลับมาก่อน แมรี่ นี่อะไรเนี่ย เหลืออีกแปดวันนะครับ จะถึงวัน Evil Purge วันล้างบาปเหรอ เอาว่ะพระเจ้า แสดงว่า มันจะต้องมีอัปเดตต่อไปนะครับแล้วเจ้าหมอนี่มันเอาของมาจากไหนเยอะแยะวะผมอยากรู้แกไปเอาของมาจากไหนเยอะแยะวะเพื่อน gg ผมขอฟาดหมอนี่ให้มันหัวแบะก่อนได้ไหมเนี่ยแม่งโคตรหงุดหงิดเลย ถือว่าเล่นจบแล้วนะครับใช้เวลาเล่นโคตรนานและผมคิดว่ายังไงยังไงมันก็ต้องมีภาคต่อในอัปเดตต่อไปเนี่ยเห็นไหม Coming soon รออัปเดตหน้าเลยคุณผู้ชมสรุปโดยรวมเป็นเกมที่คุณภาพดีมากๆนะครับอาจจะเพลียตอนสุดท้ายนิดนึง คือมึงให้กูหลบจนกูเหงือกแห้งอ่ะ ไอเราก็คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วแต่ก็ยังรอดอยู่ดีแม่มันเท่ยิ่งเท่ยิ่งเท่เท่เท่